วันนั้นเด็กชายไผ่ นั่งอยู่ข้างเชิงตะกอนที่เพิ่งจะเผาแม่เสร็จ ผู้คนทยอยกลับกันจนหมดแล้ว สัปเหร่อก็กำลังจะกลับ ก็ถามว่าไอ้ไผ่ เอ็งทำไมไม่กลับบ้านมานั่งอยู่ทำไม พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บกระดูกตอนนี้ไฟมันยังไม่มอด เออข้าละสงสารเอ็งจริงๆ พ่อก็ไปมีเมียใหม่ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ ญาติพี่น้องของแม่เองก็อยู่ที่เชียงใหม่แล้วใครจะส่งข่าว ญาติทางพ่อเองก็ไม่มีใครสนใจ พรุ่งนี้ลุงจะมาช่วยเก็บกระดูกห่อผ้าขาวแล้วขับเรือพาเองไปลอยอังคารนะ หรือว่าเองจะให้ฝังลงดินไว้ที่ใต้ต้นโพที่วัดนี้ ไผ่ก็บอกว่าหนูยังไม่ไปทำอะไรกับกระดูกได้ไหม ขอหนูเอากระดูกแม่ไปกอดตอนนอนก่อนหนูคิดถึงแม่ เด็กชายพูดพร้อมกับปาดน้ำตา ไผ่นี่อายุสิบสองปีต้องอยู่คนเดียว สัปเหร่อก็เห็นใจก็เอากระดูกห่อให้ ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็มาดูเอาข้าวสารอาหารแห้งมาให้ กำนันบอกว่าถ้าอยู่ไม่ได้ก็บอกนะจะส่งไปอยู่ที่วัดเป็นเด็กวัดจะได้มีเพื่อน แต่ไผ่บอกว่าอยู่ได้เพราะว่าใจไผ่นั้นกลัวว่าไปอยู่วัดแล้วเอากระดูกแม่ไปด้วยไม่ได้ อยู่ต่อมา อาซึ่งเป็นน้องชายของพ่อ ก็มาไล่ไผ่ออกจากบ้านบอกว่าพ่อเนี่ยเอาบ้านกับที่ดินยกให้อาแล้ว พ่อเป็นคนเอาเงินอาไป ให้ไผ่ไปอยู่ที่ไหนก็ไป ไผ่ก็เก็บเสื้อผ้าใส่ถุงปุ๋ยพร้อมกับกระดูกแม่เตรียมจะออกจากบ้าน อาก็ขู่ว่าห้ามบอกใครนะว่าอามายึดบ้าน ไม่งั้นจะฆ่าให้ตาย ไผ่ก็บอกว่าแล้วคืนนี้หนูจะไปนอนที่ไหนอ่ะเอาเรื่องของเอ็งนี่ แล้วหนูไปเรียนได้ไงอ่ะมันก็เรื่องของเอ็งเนี่ยเอ็งรีบรีบออกไปตอนนี้เลย ไผ่ก็บอกว่าขอหนูนอนสักคืนไม่ได้เหรออาเช้าหนูจะไป เอ็งต้องไปตอนนี้ละไปให้ไกลที่สุดถ้ายังมีใครเห็นเอ็งอยู่ในบ้านนะเขาจะไปตามไปฆ่าทิ้งนะ ไผ่ในวัยนั้นก็กลัวเดินฝ่าความมืดออกจากบ้านแล้วเดินเรื่อยไปจนดึก ก็แวะนอนศาลาริมทางยุงก็รุมกัด ไผ่ก็นอนร้องไห้หยิบห่อกระดูกแม่ออกมากอดปากก็พร่ำรำพันว่าคิดถึงแม่เหลือเกิน หลับไปจนฟ้าเริ่มสว่าง รถรามีวิ่งผ่านไปมานานๆจะมีสักคัน ไผ่ก็รีบเดินไปเรื่อยๆเพราะกลัวอาจะรู้ว่ายังอยู่ในหมู่บ้าน เดินแบกถุงปุ๋ยมาจนเกือบเที่ยงทั้งหิวข้าวหิวน้ำ ก็เลยเดินมาขอน้ำที่ร้านส้มตำไก่ย่างสองผัวเมีย ป้าครับลุงครับหนูขอน้ำกินหน่อยได้ไหมครับหนูหิวมาก คนที่เป็นผัวก็ถามว่าอ้าวแล้วเอ็งมาจากไหนล่ะวะเนี่ย แล้วพ่อแม่เอ็งเขาปล่อยมาได้ยังไง แม่หนูตายพ่อมีเมียใหม่อยู่ที่ไหนไม่รู้ครับ อาเขาไล่หนูออกจากบ้านหนูไม่มีพี่น้อง อะไรวะ อาเอ็งนี่มันยังมีจิตใจเป็นคนอยู่หรือเปล่าวะเออหลานคนเดียวเลี้ยงไม่ได้ เสร็จแล้วพ่อค้าก็บอกเมียที่กำลังขายของให้ลูกค้าอยู่ ดิมเอ้ย เด็กมันไม่มีที่อยู่พ่อแม่มันไม่มีอามันก็ไล่หิวโซมาเชียวเอาไงดีอะ เมียก็บอกว่า เอาข้าวเหนียวไก่ย่างให้มันกินก่อนก็แล้วกันยังไม่ว่างคุยอ่ะให้มันกินข้าวไปก่อน แกก็มาช่วยฉันขายของก่อนเร็วๆเข้าหลายคนที่อยู่ตรงนั้นได้ยินก็สงสารบางคนก็ชวนไปอยู่ด้วย แต่ไผ่ก็ยังลังเล จนพ่อค้าเขาว่างก็มานั่งคุยด้วย ติ๋มก็บอกว่าพี่ เราเลี้ยงมันไว้ก็ได้นะลูกเราก็ไม่มีเลี้ยงมันเอาบุญฮะ อืมก็เอาสิเด็กมันก็ดูท่าทางเรียบร้อย ที่บ้านเราก็มีแค่แม่คนเดียว ป้าติ๋มก็บอกว่า เอ็งไปอยู่กับป้าก็แล้วกันรอเก็บร้านบ่ายสามแล้วค่อยเข้าบ้านนะ ไผ่ก็ดีใจยกมือไหว้ เสร็จแล้วไผ่ก็ช่วยล้างจานล้างชามจนหมด ผัวของติ๋มที่ชื่อมโนดก็พอใจที่เด็กขยันไม่ขี้เกียจ พอบ่ายก็พากันเข้าบ้าน แม่ของติ๋มก็ถามว่าเอาเด็กที่ไหนมา ป้าติ๋มก็บอกว่าเด็กมันกำพร้านะแม่สงสารมัน ญาติก็ไล่มันออกจากบ้าน แม่ก็บอกว่าคิดดีแล้วเหรอเอาลูกเข้ามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเข้ามาอม ถ้ามันดีจริงญาติมันจะไล่ทำไมเด็กผู้ชายเลี้ยงไว้วันหน้าอาจจะเป็นโจรมาฆ่าเราก็ได้นะข่าวเขาก็มีให้ฟังอยู่บ่อยๆข้าไม่ชอบอะจับมันส่งสถานสงเคราะห์ไปเหอะ มโนดก็บอกแม่ แม่อย่าคิดมากขนาดนั้นเลยเด็กมันก็ขยันอยู่นะ ถ้ามันเลวจริงๆนะฉันจะยิงหัวมันเองอะไอ้หนูเอ็งไหว้ยายซะ ไผ่ก็ไหว้อย่างนอบน้อม ป้าติ๋มก็บอกว่าเอ็งชื่ออะไรนะลืมถามไปเลยอะหนูชื่อไผ่ครับ ยายก็มองคอน ให้มันนอนใต้ถุนบ้านนนอย่าให้มันมานอนบนบ้านเดี๋ยวมันขโมยข้าวของหนีไปอย่าไปไว้ใจมัน ป้าติ๋มก็ถอนใจ รีบหามุ้งหมอนให้ไผ่ไปนอนข้างล่าง คืนนั้นไผ่ก็คิดถึงแม่ก็แอบเอาห่อกระดูกแม่มากอดแนบอก จิตใจเศร้าหมอง พอตีห้าไผ่ก็ได้ยินเสียงติ๋มกับมโนดลงมาจัดของใส่รถซาเล้ง ไผ่ก็รีบลุกเอาห่อกระดูกใส่ถุงปุ๋ยรวมกับเสื้อผ้าเก็บที่นอนเรียบร้อยล้างหน้าล้างตา แล้วก็บอกกับป้าติ๋มกับมโนดว่าเดี๋ยวจะขอไปช่วยที่ร้านด้วยมโนดก็บอกว่าเอ็งไม่อยู่เป็นเพื่อนยายเหรอข้าวปลาก็เตรียมไว้แล้ว ไผ่ก็บอกว่าให้หนูไปช่วยทำงานที่ร้านดีกว่าลุงกับป้าจะได้เหนื่อยน้อยลงยายเขาไม่ค่อยชอบหนูอยู่ด้วย ทั้งสามก็เลยไปขายของกัน ยายลงมานั่งกินหมากที่ใต้ถุนเรือนที่ยกพื้นด้วยไม้กระดาน พอได้นั่งได้นอนเล่น ยายนั่งกินหมากก็มองดูกองหมอนมุ้งพร้อมด้วยกระสอบปุ๋ยของไผ่ แล้วก็แลดูมันขัดลูกหูลูกตาก็เลยไปยกกระสอบเอาไปวางแอบไว้ตรงที่วางกระสอบถ่าน ยกดูมันหนักๆก็ยายก็เลยเทออกมาดู ก็เห็นห่อผ้าขาวก็สงสัยก็แก้มัดห่อผ้าที่มัดไว้มิดชิด พอแก้ออกมาเห็นเป็นกระดูกคนแถมยังมีทั้งหัวกะโหลกยายก็ถอยกรูดไอ้ชิบหายเอ้ยเอากระดูกผีเข้าบ้านกูได้ยังไง ตายห่าให้อยู่ไม่ได้แล้วไอ้เด็กบ้าสตินี่มันต้องไม่ดีแน่ๆเลยเดี๋ยวกลับมาก่อนแต่มึงเดี๋ยวกูจะไล่เอง บ่ายทุกคนกลับมาป้าติ๋มกับมโนดก็หน้าตาเบิกบานเพราะว่าไผ่นะขยันและก็ลูกค้าบางคนก็ชมว่าป้าติ๋มกับโนดเนี่ยจิตใจดีงามมากเลยอุปการะเด็ก พอตอนเย็นทุกคนก็กลับมาจากตลาดยายนะอยู่บนบ้านได้ยินเสียงรถลูกมาจอดก็รีบลงมา เสร็จแล้วก็ออกปากไล่ไผ่มึงออกจากบ้านกูไปเลยนะไอ้เด็กนรก ป้าติ๋มก็บอกว่าจะไปไล่เด็กมันทำไมล่ะแม่ เด็กมันขยันออก ยายก็บอกเอ็งสองคนแหกตาดูสิ มันเอากระดูกผีมาด้วยซวยตายห่าไผ่ได้ยินก็รีบวิ่งไปดูเห็นกระดูกแม่กับผ้าขาววางอยู่กับพื้นดินเสื้อผ้าก็กองอยู่ข้างๆป้าติ๋มกับมโนดก็รีบมาดูมโนดก็บอกว่าเอ็งเอากระดูกใครมา ป้าติ๋มน่ะรู้สึกกลัว กระดูกแม่ผมเองครับป้าติ๋มก็บอกว่าทำไมไม่เอาไปลอยอังคารหรือไว้วัดนะหอบมาด้วยทำไม หนูรักแม่ครับหนูเลยอยากเก็บไว้ป้าติ๋มก็บอกว่าเอาไว้ไม่ได้นะ นี่มันไม่ใช่บ้านของไผ่นะ ยายก็บอกมึงออกจากบ้านกูไปเลยแล้วอย่าให้เถ้ากระดูกหล่นใส่บ้านกูเลยนะมโนดก็บอกว่าไอ้หนู ถ้าคิดจะอยู่ที่นี่ต่อก็ต้องเอากระดูกแม่ไปลอยอังคาร นี่เอ็งจะเอามาเก็บไว้แบบนี้ไม่ได้นะหัวกะโหลกยังไหม้ไม่หมดเลยเอ็งก็เก็บมาหมดเอ็งจะรักแม่แค่ไหนเอ็งก็จะเอามาไว้แบบนี้ไม่ได้นะ เอาไปทิ้งแม่น้ำเลยหรือว่าจะให้พาไปวัด ถ้าอยากจะอยู่ที่นี่ก็ต้องทิ้งกระดูกแม่ ไผ่ไม่ตอบมาเอาเสื้อผ้าใส่กระสอบ พร้อมกับเอาห่อกระดูกใส่ไผ่แบกกระสอบพาดบ่า เสร็จแล้วไผ่ก็บอกว่า ไม่ต้องเอาไปวัดหรอกเดี๋ยวหนูเอากระดูกแม่ไปลอยน้ำเองมโนดก็บอกว่าขึ้นรถไปเดี๋ยวพาไปแม่น้ำ ไปลอยห่างจากคนหน่อย ยายก็บอกว่าอย่านะไอ้โนดรถทำมาหากินเองจะบรรทุกกระดูกผีไม่ได้นะมันไม่ดี ป้าติ๋มก็บอกว่าไผ่ เองเดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาตรงแยกข้างหน้าก็จะมีแม่น้ำเองไปลอยแล้วก็รีบกลับมานะไม่ไกลหรอกไผ่ก็พยักหน้า เดินจากไปไผ่เดินออกไปจนค่ำก็ไม่กลับมา ป้าติ๋มก็บอกมาโนดบอกว่าเดี๋ยวเราขับไปดูมันหน่อยสิ ว่ามันเอาไปลอยถึงไหนเนี่ยป่านนี้ยังไม่มา หรือว่ามันจะไม่กลับมาแล้ว ทั้งคู่ก็ออกตามหาขับซาเล้งเลาะดูริมแม่น้ำ ก็พบกระสอบปุ๋ยของไผ่มีแต่เสื้อผ้ากับรองเท้าแตะวางอยู่ริมตลิ่ง ติ๋มกับมาโนดมองหน้ากันมาโนดบอกว่าไม่ใช่มันลงไปลอยกระดูกแม่มันแล้วแล้วมันจมน้ำตายล่ะ มันว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาโนดก็เลยไปแจ้งความในตัวเมืองเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ตำรวจฟังแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็รีบไปช่วยกันงมหาร่างของไผ่ ไม่นานก็พบร่างของไผ่จมอยู่ใต้น้ำ ในวงแขนกอดห่อกระดูกแม่ไว้นั่น แสดงว่าไผ่ฆ่าตัวตายจึงไม่ดิ้นรนกอดกระดูกแม่ไว้นั่น ป้าติ๋มกับมาโนดเนี่ยร้องไห้มอบศพให้มูลนิธิช่วยนำไปที่วัดสวดคืนเดียวก็เผา ติ๋มกับมาโนดเป็นคนจัดการให้ยายรู้เรื่องก็นั่งซึมข้าวปลากินไม่ลง บอกกับป้าติ๋มว่ากูไม่น่าไล่ให้มันไปตายเลย ติ๋มกับมาโนดก็ต้องคอยปลอบใจแล้วก็ส่งแม่ไปอยู่กับพี่สาวของติ๋มเพราะว่าแม่ไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวเวลาติ๋มไปขายของ อยู่ได้สองเดือนยายก็ป่วยตาย มันเป็นเรื่องที่ป้าติ๋มกับมาโนดไม่เคยลืมก็หมั่นทำบุญอุทิศให้แม่แล้วก็ไผ่เรื่อยมาครับ ตำบลบ้านกงนี่อยู่ในเขตอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยครับ เมื่อสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่นั่นก็ยังถือว่าอยู่ห่างจากเมืองไกลพอสมควร ผิดกับทุกวันนี้ถนนหนทางสะดวกสบาย การเดินทางจากบ้านกงเข้าสู่ตัวเมืองก็ไม่ใช่สิ่งที่ลำบากยากเข็ญเหมือนแต่ก่อนนี้ ในหมู่บ้านแห่งนี้มีครอบครัวของนายรันรวมอยู่ด้วย นายรันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเพื่อนคนหนึ่งของคุณวิชาที่เล่าเรื่องนี้ มีอาชีพทำสวนทำไร่รายได้ก็พอกินพอใช้ไปวันๆทำให้ฐานะครอบครัวไม่ค่อยจะสู้ดีมากเท่าที่ควรเนื่องจากนายรันมีลูกถึงห้าคน คนโตเป็นผู้หญิงอายุเพิ่งจะได้สิบห้าปีเท่านั้นนอกนั้นก็ยังถือว่าเป็นเด็กเล็กไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ แม้นายรันจะค่อนข้างเป็นคนขยันแต่ก็มีข้อเสีย นั่นก็คือนายรันติดการพนันอย่างหนักซึ่งมันก็ยิ่งทำให้สภาพความเป็นอยู่ของลูกเมียลำบากลำบนยิ่งไปกว่าเก่าอีก เนื่องจากพอจะมีรายได้ จากการค้าขายเพื่อไร่เข้ามาบ้างนายรันก็ต้องแบ่งส่วนหนึ่งเข้าไปถลุงในบ่อนเพื่อสนองตัณหาตัวเอง บางครั้งการเล่นการพนัน ได้มาบ้างแทนที่นายรันจะหยิบยื่นให้ลูกเมียได้กินได้ใช้ แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่านายรันจะมีข้อเสียเรื่องการพนันแล้วยังมีข้อเสียเรื่องความเจ้าชู้อีกด้วย ถึงแม้นายรันจะมีอายุเกือบสี่สิบแล้วก็ตามเวลาเห็นลูกเมียใครสวยหน่อยก็เป็นอันว่าจะต้องออกลายเจ้าชู้ให้เห็นทันที ตอนที่คุณวิชาได้รู้จักกับนายรันนั้นเป็นช่วงที่คุณวิชาเดินทางไปเที่ยวที่บ้านเพื่อน ช่วงระหว่างนั้นนายรันก็ได้มาร่วมวงเสวนาอยู่ตลอดดูๆแล้วก็เห็นว่านายรันเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นมิตรไมตรีไม่ใช่น้อย ดังนั้นหลังจากที่คุณวิชาห่างจากเพื่อนคนดังกล่าวนี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะว่าไม่สะดวกทางด้านหน้าที่การงาน พอมาเจอกันอีกครั้งหลังจากนั้นประมาณ สามสี่ ปี คุณวิชาก็อดถามถึงนายรันไม่ได้เพราะว่าอย่างน้อยก็เคยร่วมวงร่ำสาโทด้วยกันมาครั้งหนึ่ง แต่เพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่านายรันนะเสียชีวิตไปแล้ว และจากนั้นเพื่อนก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนายรันให้ฟัง ว่าหลังจากที่เคยพบกับนายรันคราวนั้นไม่นานนายรันก็ไปติดพันลูกสาวเจ้าของร้านค้าเล็กๆในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ห่างตัวอำเภอเท่าไหร่นัก ก็เลยเป็นเหตุให้ต้องไปร้านค้านี้อยู่บ่อยๆเพื่อถือโอกาสเกี่ยวพาราสีกับลูกสาวเจ้าของร้าน โดยที่ลูกเมียตัวเองไม่มีโอกาสได้รู้อะไรเลย ในที่สุดก็เกิดการได้เสียกันอย่างลับๆแล้วก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ นอกจาก เพื่อนของคุณวิชาคนเดียวเท่านั้นอ่ะเพราะว่ามีความสนิทสนมกับนายรันมากกว่าใคร เมื่อมีการได้เสียกันอย่างลับๆเกิดขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือการตั้งท้องของเด็กสาวคนนั้น และเมื่อเธอรู้ตัวว่าท้องก็ไม่กล้าเปิดเผยให้ใครรับรู้เพราะว่าอาย ครั้นพอบอกกับนายรันนายรันเองก็ไม่กล้ายอมรับผิดชอบ เด็กสาวคนนั้นก็ตัดสินใจลาโลกนี้ไปเพื่อความปกปิด ความผิดพลาดอันน่าอับอายของตัวเอง ไม่มีใครทราบถึงสาเหตุการกระทำอย่างนี้ของเธอมีแต่เพียงพ่อแม่ของหญิงสาวเท่านั้น ที่พอจะระแคะระคายถึงความสัมพันธ์ของลูกสาวกับนายรันอยู่บ้าง ก็เลยทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเกี่ยวกับสาเหตุการตายที่แท้จริงของเด็กสาว เมื่อเด็กสาวคนนั้นตายไปแล้วนายรันก็ยังพยายามกลบเกลื่อนความผิดของตนด้วยการแวะเวียนไปอยู่ที่ร้านค้าแห่งนั้นเหมือนเดิม เพื่อไม่ให้คนรอบข้างเกิดความระแวงสงสัย โดยหารู้ไม่ว่าพ่อแม่ของหญิงสาวได้เกิดความอาฆาตอยู่ภายในใจ นายรันก็เลยไม่ได้ระวังตัวอะไรเลยพยายามทำตัวให้เป็นปกติธรรมดาอย่างที่สุด การที่บุคคลต้องสูญเสียของรักหรือว่าบุคคลอันเป็นที่รักย่อมเป็นเหตุให้เกิดความเครียดแค้นพยาบาทเป็นธรรมดา เพราะว่าจิตใจของมนุษย์ปุถุชนในโลกนี้ยังเต็มไปด้วยตัณหาอุปาทาน ส่วนจะมีมากน้อยก็ต่างกันตรงเพียงแค่ปริมาณเท่านั้นเอง ดังนั้นเจ้าของร้านค้าซึ่งเป็นพ่อของเด็กสาวที่ฆ่าตัวตายก็พยายามหาวิธีกำจัดนายรัน โดยที่นายรันไม่รู้ตัวกลับคิดว่าการแวะเวียนมาหามานั่งดื่มกินเหมือนอย่างเคยนั้นจะเป็นเครื่องปกปิดความลับของตัวเองได้ แต่กลับตรงกันข้ามเมื่อเจ้าของร้านค้าเห็นหน้านายรันก็ยิ่งทวีความโกรธแค้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนที่สุดก็ได้เริ่มแผนการกำจัดนายรันอย่างเลือดเย็น ด้วยการใช้ยาสั่งใส่ให้นายรันกินโดยผสมกับเครื่องดื่มที่นายรันสั่งมาดื่มฆ่าเวลาขณะนั่งคุยกับคนโน้นคนนี้ที่รู้จักคุ้นเคยกัน แล้วนายรันก็ได้จบชีวิตตายตามเด็กสาวคนนั้นไปในไม่ช้าอันสืบเนื่องมาจากผลกรรมของตน เรื่องราวทั้งหมดยังไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้เวรกรรมที่นายรันก่อขึ้นนั้น แม้ว่าตัวนายรันจะได้รับผลกรรมด้วยตัวเองตายไปแล้วในชั้นหนึ่ง แต่ต่อมาก็ได้เกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้นซึ่งทำให้เพื่อนของคุณวิชาเนี่ยมองว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ น่าจะมาจากอิทธิพลผลกรรมซึ่งนายรันได้เคยก่อไว้ ได้ตกทอดมายังลูกสาวของตัวโดยไม่มีใครคาดคิด เพราะต่อมาไม่นานหลังจากที่นายรันได้ตายไปแล้วครอบครัวนายรันก็แย่ลงทุกขณะเนื่องจากขาดกำลังสำคัญของครอบครัวไป เมียของนายรันก็เลยตัดสินใจส่งลูกสาวคนโตคนเดียวของครอบครัว ให้เข้าไปทำงานอยู่ที่ร้านขายอาหาร แห่งหนึ่งในตัวเมือง ตอนนั้นลูกสาวนายรันอายุประมาณสักสิบหกปีเศษ ด้วยความที่เด็กสาวเป็นลูกกตัญญูต่อพ่อแม่บังเกิดเกล้าก็จำใจต้องออกจากบ้านไปช่วยแม่ทำมาหากิน ทั้งที่ตัวเองไม่อยากจากไปไหนทั้งสิ้น พอได้เงินมาก็ส่งมาให้แม่ให้น้องไว้กินไว้ใช้ส่วนตัวเองนั้นกินอยู่หลับนอนในร้านอาหารแห่งนั้น ก็เลยไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองเท่าไหร่นัก ลูกสาวนายรัน จากหมู่บ้านออกไปทำมาหากินในเมืองได้สองปีที่สุดก็ต้องหอบเสื้อผ้ากลับมาพร้อมกับลูกในท้องที่มีอายุราวห้าเดือน ด้วยสาเหตุเพราะเจ้าของร้านซึ่งเป็นเจ้านายเธอได้ฉวยโอกาสในช่วงที่ไม่มีใครอยู่ปลุกปล้ำขืนใจเธอ ทั้งยังบังคับให้เก็บเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นความลับห้ามแพร่งพรายให้ใครรู้อย่างเด็ดขาด เด็กสาวกลายเป็นนางบำเรออย่างลับๆของเจ้าของร้านอยู่ชั่วระยะหนึ่งความก็แตก เมื่อเมียเจ้าของร้านจับได้ลูกสาวนายรันก็ถูกสองผัวเมียเจ้าของร้านเฉดหัวออกจากร้าน โดยไม่มีการรับผิดชอบใดๆแม้แต่น้อย ในที่สุดเธอก็ต้องยอมตากหน้ากลับมาอยู่บ้านพร้อมกับลูกในท้องซึ่งนับวันจะยิ่งเติบโตขึ้นทุกที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องจริงที่เพื่อนคุณวิชาได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวกฎแห่งกรรม ที่บันดาลให้ทุกอย่างเกิดขึ้นและเป็นไปได้อย่างคาดไม่ถึง พฤติกรรมอันเป็นบาปของนายรันที่เคยกระทำไว้กับลูกสาวร้านค้าช่างไม่ต่างไปจากพฤติกรรมของเจ้านายลูกสาวตัวเองเลย และผลลัพธ์ที่ออกมานั้นแม้ว่ามันจะไม่ลงเอยเหมือนกันเลยทีเดียวแต่ก็มีบางอย่างที่คล้ายคลึงกันอย่างมาก ครอบครัวของนายรันซึ่งมีสภาพย่ำแย่อยู่ก่อนแล้วเมื่อต้องมารับภาระเลี้ยงเด็กซึ่งเกิดขึ้นมาอีกชีวิตหนึ่งก็ยิ่งทุกข์ยากลำเค็ญมากขึ้นกว่าเดิม เพราะที่สุดแล้วเด็กคนนั้นเกิดมาท่ามกลางสภาพความเป็นอยู่ที่แสนเข็ญ ต่อมาไม่นานนักเมื่อลูกสาวคนโตนายรันไม่สามารถทนสภาพความยากจนแร้นแค้นที่เกิดขึ้นกับแม่กับน้องและลูกกำพร้าของตัวได้ เธอก็ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเลือกทางเดินของชีวิตที่อาจจะดีขึ้น ด้วยการเดินทางเข้ากรุงเทพและใช้ชีวิตบนถนนสายโลกีซึ่งเป็นทางเดียวที่เธอจะสามารถหาเงินมาจุนเจือแม่น้องแล้วก็ลูกกำพร้าของเธอได้อย่างเพียงพอ นี่คือบทสรุปชีวิตอันแสนเศร้าของลูกสาวนายรัน ที่พ่อของเธอได้เคยก่อบาปสร้างกรรมให้กับชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งจนต้องลาโลกนี้ไปด้วยความอับอายเมื่อครั้งนั้น อย่าลืมนะครับว่ากรรมชั่วที่เราได้กระทำลงไปนั้นบางทีอาจจะส่งผลไปถึงคนที่เรารักที่สุดในชีวิตได้ ผลสนองของเวรกรรมมักจะกลับมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเสมอ เพราะฉะนั้นจงอย่าประมาทในการก่อกรรมเพราะกรรมนั้นมีจริงครับ มาถึงเรื่องเวรกรรมบาปบุญอีกเรื่องนึงครับเรื่องสุดท้าย นะครับ อาชีพการค้าขายของมนุษย์ทุกคนทุกครอบครัวนี้ไม่แตกต่างกันมากนัก ขึ้นอยู่กับสังคมแล้วก็บุคคลจังหวัดสุโขทัยนี่ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งชาวบ้านบางกลุ่มมีอาชีพในการซื้อขายวัวเพื่อส่งไปโรงฆ่า ตาน้อยและยายศรีสองผัวเมียซึ่งอาศัยอยู่ที่ตำบลบ้านสวนในอำเภอเมืองของจังหวัดสุโขทัย ก็เป็นอีกคู่หนึ่งซึ่งมีอาชีพค้าขายส่งวัวเช่นเดียวกัน พวกเขามักจะขึ้นไปซื้อวัวทางจังหวัดลำพูนแล้วก็นำมาขายที่กรุงเทพ ก็แถวแถวย่านซอยกล้วยน้ำไทยนั่นแหละ รายได้จากการค้า ทำให้สองผัวเมียคู่นี้มีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างดีทีเดียว แต่บาปกรรมก็ย่อมหนีไม่พ้นถึงแม้ตัวเองจะไม่ได้เป็นผู้ฆ่าวัวเหล่านี้ แต่ก็เป็นผู้นำมันไปให้เขาฆ่าอยู่ดี ลำพังตาน้อยยังพอทนแต่ยายศรีนี่สิ ว่างเว้นจากการเดินทางไปหาซื้อวัวกับสามี แกก็มักจะ ชวนพรรคพวกไปตกปลาซึ่งเป็นงานอดิเรกที่ยายศรีโปรดปรานมาก ตกได้ก็ใช่ว่าจะนำเป็นเอามาเป็นอาหารซะเมื่อไหร่ส่วนมากทำเพื่อความสนุกซะมากกว่า กีฬาแบบนี้น่าจะเป็นที่ผู้ชายที่ชอบแต่กลับเป็นผู้หญิงอย่างยายศรีซะนี่ ตาน้อยก็มีข้อเสียคือชอบกินเหล้าซึ่งยายศรีก็เคยเตือนเสมอๆเพราะว่าต้องเป็นผู้ขับรถไปค้าขาย ยายศรีเอ่ยกับตาน้อยในวันหนึ่งหลังจากที่ได้ไปซื้อวัวกันแล้วก็จะนำไปส่งที่กรุงเทพนี่ตาน้อย ถ้าได้กำไรเที่ยวนี้นะซื้อเบ็ดตกปลาแบบที่ทันสมัยที่เห็นในทีวีให้ฉันสักอันหนึ่งสิรู้สึกมันจะเท่ดีอ๋อยายศรี มันจะไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอ เบ็ดแบบนั้นนะนะจะเอามาตกที่บ้านนอกอย่างเราเนี่ย ตาน้อยก็อดหมั่นไส้ไม่ได้แต่ก็ไม่อยากจะขัดใจเมียเพราะนานๆจะขอสักทีเออนะฉันขอแค่นี้ล่ะ อีกหน่อยเราอาจจะต้องตายจากกันแล้วไม่ให้อะไรเป็นที่ระลึกบ้างเลยแล้วตาเฒ่า พูดบ้าๆการค้าของตาน้อยเที่ยวนี้ได้กำไรดีพอสมควร แล้วแกก็ไม่ลืมทำตามที่เมียขอยายศรีนี่ดีใจมากกับคันเบ็ดตกปลาที่ตาน้อยซื้อให้ เพราะจะได้นำไปอวดพรรคพวกของตัว พอเดินทางกลับถึงบ้านยายศรีก็รีบไปชวนพรรคพวกให้ไปตกปลาด้วยกันทันที บาปกรรมสองคนนี้ช่างทำขึ้นซะจริงๆ ปลาหลายตัวต้องโดนเบ็ดยายศรีเกี่ยวซะปากฉีกขาดร่องแร่งมันเป็นความสนุกของมนุษย์แต่เป็นความทุกข์ของสัตว์เสียเหลือเกิน แต่กรรมเวรของมนุษย์ทุกคนย่อมหนีไม่พ้นใครสร้างบาปกรรมเอาไว้ก็ย่อมได้รับก็ไม่ช้าก็เร็วเนี่ยเป็นเรื่องจริง วันหนึ่งขณะที่สองผัวเมียเดินทางกลับจากส่งวัวที่กรุงเทพ ตาน้อยค่อนข้างจะดื่มมากแกแวะดื่มมาตลอดรายทางที่จะกลับสุโขทัย ความเมาประกอบกับความคะนองตาน้อยก็ขับรถเร็วมากจนยายศรีเริ่มออกปากเตือน แต่ตาน้อยก็เถียงว่าไม่เมาทั้งคู่ก็เริ่มมีปากมีเสียงกันมาตลอดทาง มีรถบรรทุกไม้จำพวกไม้ยูคาลิปที่เขาใช้ ทำเสาเข็มคันหนึ่งจอดอยู่ริมทางเพราะว่ายางแตกตอนนั้นมืดแล้วไฟจากหน้ารถตาน้อยคงไม่สว่างพอหรือจะเป็นเพราะความเมา รถตาน้อยที่วิ่งสายไปสายมาก็พุ่งเข้าชนรถบรรทุกคันนั้นเต็มแรงเสียงดังสนั่นไปทั่วถนน ร่างยายศรีกระเด็นออกมาจากรถสลบหมดสติไม่รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาได้อีก ไม่รู้ว่าสามีของเธอจะเป็นยังไงบ้าง ยายศรีรู้สึกตัวอีกครั้งที่โรงพยาบาลจังหวัดกำแพงเพชรด้วยร่างกายที่บอบช้ำ อวัยวะทุกส่วนยังอยู่ครบมีบาดแผลจากรอยถูกกระจกบาดบางแห่ง แต่ที่ยายศรีทรมานเจ็บปวดที่สุดก็คือที่ใบหน้าเพราะว่าปากของแกถูกอะไรไม่รู้เกี่ยวฉีกขาดจนเกือบถึงใบหู ลิ้นถูกตัดฉีกขาดไปด้วย ถึงแม้นายแพทย์ผู้รักษาจะทำการผ่าตัดเย็บตกแต่งให้แล้วก็ตาม ยายศรีก็ไม่สามารถพูดจาได้ชัดเจนเหมือนก่อนเพราะลิ้นแหว่งปากเบี้ยว ลองหลับตานึกดูเถอะครับว่าลักษณะแบบนี้มันเหมือนอะไรที่แกเคยทำอยู่เป็นประจำ ไม่เพียงแต่ร่างกายที่เจ็บปวดทรมานเท่านั้นแต่จิตใจยายศรีก็เจ็บปวดขื่นขมไม่แพ้กันเพราะว่าตาน้อยสามีคู่ทุกข์คู่ยากบัดนี้จากไปแล้ว เขาเสียชีวิตในคืนที่เกิดอุบัติเหตุนั่นแหละโดยถูกท่อนไม้ที่ท้ายรถบรรทุกทิ่มทะลุผ่านกระจกเข้ามาเสียบที่คอเขาพอดี เป็นภาพที่สยดสยองต่อผู้พบเห็นเหตุการณ์เขาตายทันที ถ้าไม่มีใครรู้จักเบื้องหลังอาชีพของสามีภรรยาคู่นี้ก็คงคิดว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดาเท่านั้นเอง แต่ยายศรีผู้ซึ่งยังมีชีวิตอยู่นั้นเธอรู้ดีว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ก็สายไปแล้ว บาปที่เธอและสามีกระทำโดยตั้งใจหรือไม่นั้นก็แล้วแต่มันย้อนมาสนองเขาให้แล้ว ปัจจุบันยายศรีเลิกตกปลาโดยเด็ดขาดเธอยังคงอยู่ที่สุโขทัย อาชีพใหม่ก็คือขายก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวรถเข็นครับ ตาน้อยตายไปแล้วตายไปพร้อมกับวัวชุดสุดท้ายที่แกส่งไปให้เขาฆ่านั่นแหละอืม เวรกรรม กัมมุนาวัตตีโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ